รู้เรื่อง เอ้าทำไมเกมค้างอะแล้วกูอยู่ไหนอะ
คิวกระดังเพื่อน
โอ้โหคอมโอ้โหคอมค้างโอ้ไม่นะ โอ้ในกาก เฮ้ยกูต้องเข้าทางหน้าต่างเพื่อนไม่เป็นไร เอ้าทำไมมันอยู่เนี่ย
อยู่ใต้บ้านกูคิว
โอ้ไม่มีปืนอะไรเลย เอาไว้โอ้
กูไม่มีเกราะไม่มีหมวกเลยนะ
เอออยู่ด้วย ใต้บ้านมึงใช่ไหม
น่าจะใช่
นี่เกมจะแดกดิเพื่อนจะบวกอยู่แล้วครับ
ใต้บ้าน
อีกตัวนึงวิ่งไปที่อื่นนะโอม
อ่า
อีกตัวนึงไม่ได้อยู่ที่เนี่ยเข้าใจปะ
ใช่กูเห็นมันลงอยู่นะ
ไม่มันวิ่งไปทางอื่นแล้วคุณลงไปไฟก็เห็น
เฮ้ยได้ยินเสียง มีอีกใช่
ใช่เหรอไหน
หน้ากูเลย
เอาไว้
บอดว่ะ
เฮ้ยแล้วทำไมเกมมันแหลกอะไรวะ กูเจอของดีโอม โอ้ตัวนี้มีแมนดำด้วย รักที่รักที่พอบรักที่รักที่รักที่พอบ โอมเจอM4วะ
ไม่เจอ เจอกระเป๋าสองมั้งวะ
ไม่เจอ
วอร์มวอร์มวอร์ม ยิงอะไรครับนั่นอะ
ตอนนี้มีกระเป๋าสองยิงให้สุดมันหมด ขาดเกาะสอง
คิวข้างบนข้างบนมี M4
โอเค พร้อมพร้อม
ของกูน้อยมากเลยบวกเลยแล้วกัน
ไม่อ่านไอ้เหี้ย ไอพีมาเอาแล้วเลย
คิวข้างบนมีเว้ย กว่านะของน้อยแต่ออกได้ไม่เป็นไร
กูจะน้ำ64อ่ะ
กูมีแม็กเทียให้
เนี่ย ใครอ่ะของเบี้ยละ ไปเพื่อน ข้างบนอ่ะมีเสื้อดำ
วิ
นั่นไงกูว่าละ
ประมาณนี้คิวประมาณนี้
กำลังขึ้นเอารอเขาหน่อย
กูนอนอยู่นอนอยู่
รอเขาหน่อยรอเขาหน่อยฟังเสียง
นอนอยู่
นี่คนเดียวคนดังเลย โอ้บนหัวกู
หน้ากูคิว ทำไมมาตัวเดียววะ
เขาว่าสาม เฮ้ยใครเก็บกระเป๋าสามอ่ะ
ไม่รู้เพื่อน หายเปล่าวะ ว่ามันหายป่ะเพื่อน ว่ามันหายป่ะ
หายหรอก ตัวหมาตัวนี้อะไรเพื่อน
ขวาขวาเดินขวาเดินขวา
หมดเลยละกัน โอเค
การวอลมันต้องเดินบวกดิ
ใช่ไหมเพื่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คุณกูฝึกแบบฟิสิกส์เคมี
ถ้าได้ที่หนึ่งถ้าได้ที่หนึ่งก็ได้คลิปอ่ะ
วิทยาศาสตร์ แล้วก็ไม่ได้เล่นเลยใช่ป่ะเพื่อน
ใช่ใช่แล้วก็เลิกเลย หยอก
ถือคูณสามด้วยนะครับว่าไงอ่ะ
เน่าเลยเน่าเลย
โอเค
ไปเนียได้ไปเนียได้
กูไม่เดินไปทางมึงนะทางมึงเสียเปรียบ
กูคมไง
ระยะไกล เฮ้ยโอ้ยสองตัวอม
ตรงไหน
นี่ตรงนี้สองตัว
โอเคเพื่อนละ
เจอเรา ยิงได้ยิงเรา
มันยังไม่เห็นกูมันยังไม่เห็นกู อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มาเห็นกูมึงยิงฟรีมึงยิงฟรี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันยังไม่เห็นกูกูเนียนอยู่กูเนียนอยู่
มึงยิงฟรี
มึงยิงล่อมันดิยิงล่อมันดิ
เจ็บ อ๋อเพื่อนดาว
กูจิกซ้ายคิว
เจ็บ โอมเจ็บตัวหนึ่งโอม มอด
อะไรครับเนี่ย
โอมหน้าเรามี
หน้ากูมีคิว มากู ตายเพื่อนตาย
น็อก
บ้านโนนมีบ้านโนนมีอีกบ้านโนนมีอีก
ไปช่วยดิ บอดปะวะโอม
ไม่น่าใช่บอทละ
บอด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  เดี๋ยวไม่ใช่บอดโอม
ใช่เหรอบอทเลยวิ่งแบบนั้นน่ะ
เออ เออมีบอดมีบอดมีบอดเกมนี้มีบอดแล้วกูเห็นกูได้ยินเห็นปะเนี่ยไอเสียงพวกนั้นบอดหมดเลย
เฮ้ย
เสียงพวกนี้บอดหมดเลยเพื่อนไม่ต้องห่วง
ใช่เหรอแล้วถ้าเราโดนยิงตายอ่ะ
เออ ไม่ใช่หรอก ไหนนั่นก็บอด เฮ้ยสามนัดไม่ตาย โอมหาคนเลยมีแต่บอดแล้วเพื่อนไม่ต้องอาชีพหรอก
นู่นไงนู่นไงตามเสียงเลยเพื่อน
Walkie right to top Walkie Walkie right to top best เคยฟังป่ะอม
ไม่เคยเพลงอะไรวะ
เพลงอังกฤษไปหาฟังดูแม่งมันใส่เพลงอะ Walking right to top Walking Walking right to top โบ Walking right อันนี้พี่ก็บอกเนี่ยเสียงของพวกนี้มันจะเป็นบอทหมดเลยเพราะว่า คนมันจะใช้นี่เขาเรียกว่าอะไร เอลโฟล
บอทมันชอบใช้แบบปืน SMG อ่ะ
เออเรื่องจากคุณโทษ
คิว น่าจะคนนั้นอยู่นู่นอ่ะ
อ่า
ไกลๆเลย เขามาร์กหนึ่งไกลๆเลย
ตรงกลางเขา พูดเลยเพื่อนพูดเลย
ยิงกันไม่ตายสักทีวะ
ออกไปนู่นไหมไปนู่นไหม ไปมาไปบนเขาหน้าเราปะ
เขาเนี่ย
รับเลยรับมาเลยรับมาเลย เออน่ะเขาเนี่ยรับมาเลย
ทางไกลหน้าเราใช่เลย
อันนี้นะ อุ้ยโทษโทษ
อุ้ย
โทษนะเพื่อนโทษโทษโทษ
คุณว่ามีคนยิงกูตกใจหมด โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอมเขาโน้น โอมเขามาสองกูเพื่อน
เฮ้ย น็อก อุ้ยหน้ากู คิวหน้ากูเออชิดเลยชิด
ใช่เหรอ รอให้ได้เลย
บอด
โอ้รับพวกมันได้
นี่ไงคน
ไม่เอาคุณก๊อฟ
ยาฮู อยู่ไหนวะ
หาตัวไม่เจอว่ะ
ไปได้ไงซ้าย
โดนเขา
อุ้ย
หาตัวไม่เจอเอาเจอละ
แม่นหน่อยเฮ้ยแม่นหน่อย
โอ้ยโอมมันแม่นใส่กู โอมยิงปืนนี้
หาไม่เจอคิวมันจมวงอยู่เว้ย
เออว่ะ
รอคิวรอเลยรอเลยวิ่งไงเอาแล้ว
เดี๋ยวกูเล่นใต้เนินให้
จะไปเม็ดหนึ่งเพื่อนมากู
กูเล่นใต้เนินให้ไม่ต้องลงมาหน้ากูเพื่อน
มีแท่งป่าวะ
เยอะ
ได้อยู่
หน้ากูเลยทางนี้
วงก็แรงนะมันจมวงแล้ว หลังวิ่งกันจะเกิดเลยวะมาร์กนู่นอะ ไม่รอดแล้วอะ
มันตายยังวะ
สามชาไปหนึ่งที
มันตายยังวะโอม
ยังไม่ขึ้นฟีดเลย
ไม่ตาย
เจ็บ
หน้ากู
วงบีบแล้ว สวย
ไม่นี่บอทคนตัวนึงอยู่นี่เห็นละ ยิงก่อนให้อยู่
เจ็บคิว
เห็นได้ละ
เจ็บอีกนิดนึงอีกตายหมดตาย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 
โอ้ผมสุดจะหมดเพื่อน
มันแบ่งได้กูมี200นัด
เหลือ180
โอ้ตั้งเยอะร้องหมด
ไว้ก่อนใช้ สองคนนะให้บ่วงที่จะไป
สองคนอยู่ไหนเอ่ยสองคนอยู่ไหนเอ่ยเห็นมันวิ่งอยู่แถวๆนี้แหละ อยู่นู่นน่ะ น่าจะอยู่แถวๆนู่นนะขาวนู่นน่ะ เพื่อนเจอละ ในเมืองเหรอ
อมทิ้งก็หน่อยเถอะอมกระสุนอะ อม
แล้วมึงยิงทิ้งเพื่อ
ไม่กูเทส เอาที่มาที่ผ่าน
เคลียร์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 เก็บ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 แกเราแกเราแกเราเพื่อน
โอเคโอเค
<laughs>
เฮฟวี่กรา
Sorry bro
โอ้โหยิงมันไม่ตาย
ยิงไม่โดนเลยว่ะ <laughs>